เครื่องบิน B-21 Raider คือเครื่องบินทิ้งระเบิดล่องหนยุคใหม่ล่าสุดของกองทัพอากาศสหรัฐอเมริกา และถูกพัฒนาโดยบริษัทนอร์ทรอปกรุนแมนเพื่อเป็นหัวใจหลักของกองกำลังโจมตีเชิงยุทธศาสตร์ในศตวรรษที่ 21 เครื่องบินลำนี้ถูกออกแบบมาเพื่อแทนที่ B-1B Lancer และ B-2 Spirit โดยเน้นความล่องหนความยืดหยุ่นและความสามารถในการปฏิบัติภารกิจในสภาพแวดล้อมที่มีการป้องกันทางอากาศหนาแน่นที่สุดในโลก จุดเด่นที่สุดของ B-21 Raider คือการออกแบบแบบ Flying Wing ที่ไม่มีหางซึ่งช่วยลดการสะท้อนเรดาร์อย่างมาก พื้นผิวของตัวเครื่องถูกเคลือบด้วยวัสดุดูดซับคลื่นเรดาร์ทำให้ศัตรูตรวจจับได้ยากยิ่งรูปร่างที่เรียบเนียนและมุมที่คมชัดถูกคำนวณมาอย่างแม่นยำเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพด้านการล่องหนในทุกทิศทาง ไม่ว่าจะเป็นจากด้านหน้าด้านหลังด้านบนหรือด้านล่าง B-21 Raider ถูกออกแบบให้สามารถปฏิบัติภารกิจได้ทั้งแบบ มีนักบินและไร้นักบินในอนาคตแสดงให้เห็นถึงความก้าวหน้าของเทคโนโลยีการบินและระบบอัตโนมัติ เครื่องบินลำนี้สามารถบรรทุกอาวุธทั้งแบบนิวเคลียร์และอาวุธธรรมดา รวมถึงขีปนาวุธโจมตีระยะไกลที่มีความแม่นยำสูง โดยอาวุธทั้งหมดถูกซ่อนอยู่ภายในช่องเก็บอาวุธเพื่อรักษาคุณสมบัติการล่องหน อีกหนึ่งจุดแข็งสำคัญของ B-21 คือระบบอิเล็กทรอนิกส์และเซ็นเซอร์อัจฉริยะที่เชื่อมต่อกับเครือข่ายการรบสมัยใหม่ ทำให้เครื่องบินสามารถรับส่งและวิเคราะห์ข้อมูลจากสนามรบได้แบบเรียลไทม์ นักบินสามารถตัดสินใจได้อย่างรวดเร็วและแม่นยำ แม้ต้องปฏิบัติภารกิจในพื้นที่ที่มีภัยคุกคามสูง ในด้านพิสัยการบิน B-21 Raider สามารถบินได้ไกลข้ามทวีปโดยไม่ต้องเติมเชื้อเพลิงบ่อยครั้ง ทำให้เหมาะสำหรับภารกิจโจมตีเชิงลึกและการยับยั้งเชิงยุทธศาสตร์ เครื่องบินลำนี้จึงเป็นสัญลักษณ์ของพลังอำนาจทางอากาศของสหรัฐอเมริกา และเป็นเครื่องยืนยันถึงความเหนือชั้นทางเทคโนโลยีทางทหาร โดยสรุป B-21 Raider ไม่ได้เป็นเพียงเครื่องบินทิ้งระเบิดธรรมดา แต่คือแพลตฟอร์มการรบแห่งอนาคต ที่รวมเอาความล่องหนความฉลาดและพลังทำลายล้างไว้ในลำเดียวมันจะมีบทบาทสำคัญในการรักษาความมั่นคงและสมดุลอำนาจของโลกไปอีกหลายทศวรรษข้างหน้า